ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้นะผมเป็นการซีรีส์ Delete War นะครับ เป็นการสู้ระหว่าง Deleter กับความถูกต้องนะครับ ก็คือ Dimension Police นะครับผมสายอ่า Ultimate Gate ไดไคเซอร์ช่างมันเถอะเอ่อ Jigen Legion จบ
อืม
เริ่มเลย แล้วนั่งท่องชื่อวันนี้ก็ไม่เสร็จนะครับ เปลี่ยนสองใบครับ
สองใบ
ก็ ซีรีส์ Deleter นี่ก็ เดินทางมายาวนานนะครับผม จะดูว่าทุก clan ที่ผมมีสามารถชนะ Deleter ได้กี่ clan กัน
อืม
โอเคมาเออยิงจบเริ่มก่อนเขาเดินจั่วนะครับผม ไหลเลยไดไคเซอร์เกเตอร์ครับผม
อืมมาจั่ว ไล่พีจี
เท่าไหร่เอ่ย
หมื่นมิตรอ่ะ
อุ้ยเข้าเหอะ เข้า turn จั่วครับ ride ครับ อ่าระยะ
อืม
ไม่ใช่เหรอได้อะไรวะ
ใช้ซาร์ก็
เออไคซัสและไคซัสอ่ะ
ช่างมันเถอะ
อ่าสิบสี่
เข้าเลย
เช็คครับผม ไม่มีอะไร
เลยไปก่อนเลย
อ่าฮะ
จั่ว อะไร
อือฮึ จัดมา
อืมตี
เท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
หมื่น
นี่ครับห้าพัน
อ่ะตีหมื่นสี่
เข้า
ที่พลัง
ห้าพันแวนจวดหนึ่งครับ stand เฮ้ยคีเหรอ
ขี้ขี้ขี้
โอเคเดี๋ยวโทษโทษโทษ อ่ะยัน stand นะครับ ดอ คอครับ เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
อืม
เข้าโซ ยิงเกตสามครับ หา ไดไคเซอร์ ซูพีเรียไลท์ แล้วก็อืม สองหมื่นสามตีข้าง ตีแวนไม่ได้เกิดแน่นอน <laughs> ดูทรงละเช็ค หนึ่งไม่มีอะไรครับสอง มาเป็นตับเลย
เทียบ
แล้วก็ตับไก่
อ่ะหมื่นสี่ตี
อืม เข้ามาเข้ามาเข้ามา
คิ
ห้าพันจั่วหิวสิลูก ไม่หิว สแตนครับผมดอ
เบรกไลท์เบรกไลท์
เอาตัวไหนดี
กี่คีเนี่ย
สาม
เออ
ความหนึ่ง ลงไว้ก่อน อืมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ สามชี ชีวิตมันต้องสุดไม่สุดแล้วอย่าทำ
อืม
เข้าโซครับ สี่คิ
สี่คี
อืมอ่าอันนี้เป็นมันไม่คอสเนาะเป็นหมื่นสามหมื่นแปดหมื่นสองหมื่นแปด
หนึ่ง แป๊บหนึ่งนับเทสามมัน
อืม
สองสามสี่ ห้า
อืม สี่คิ
เฮ้ยสี่คีกี่เท่าไหร่อ่ะ
สอง อันสองหมื่นสามสองหมื่นแปด
สองแปดเลยเหรอ
อืม
เยอะจังอ่ะใบเดียวเข้าเลย
ไม่มี เข้าครับสี่คิไป
หนึ่งพลังแวน
อืม
สามสี่พลังจั่ว
อือฮึ จบเทิร์นครับ
จัดสองจั่ว
เมื่อกี้เราจะได้สัก trigger หนึ่งก่อนจะได้ปั๊มให้ van ก่อน
อืม ได้บัตรสับ
อือฮึ delete สูบยังเมื่อกี้
ส่งไปแล้ว
ตัวหนึ่ง
ล็อก
อืม
ล็อกเลยวะ
ตีฮิตล็อกล็อกแถวหน้า
ล็อกแถวหน้า
<laughs> อ่านแล้วอ่านดิ แค่ล็อกแถวหน้าล็อกเลย
ล็อกทำไมเหรอ สองหนึ่ง
อุ้ยผิดข้าง <laughs> พี จี อืม
อืม พี จี พลังไม่จบ
อือหือ
หมื่นสี่
หมื่นห้า
หมื่นหก
เข้าคิวไม่ฮิวตาย ครับก็จบแล้วครับการต่อสู้โคตรสั้นเลยจริงๆมันก็ไม่สั้นนะ เพราะว่าเด็กมันไม่เสถียรอยู่แล้ว นะครับนี่ขนาด burn เกรดสามทิ้งไปเยอะนะครับก็มันไม่เสถียรอยู่แล้วถ้าเมื่อกี้จะจะบอกว่า น้องๆคงถามว่าที่ทำไมไม่พี่ไม่ ride เป็นไอ้นี่ก็มันเจียนไม่ได้ ถ้าจะเอาเบรกครับเบรกก็ได้แค่สองคี แต่ยูชะคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นะครับ ก็เรียกว่าไงดีอ่ะเป็น เป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างแบบไม่เสถียรทั้งคู่เลยเหมือนกันแหละในคู่นี้นะครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ Channel ซีรีส์ Digital War ก็ยังดำเนินต่อไปนะผมสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าคุณเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อๆไปของเราผมสวัสดีครับ